วิกฤตการณ์กัมพูชาลุกเป็นไฟ สแกมเมอร์จีนแตกทัพแห่กรูกันหน้าสถานทูต เรียกร้องขอชีวิต หวังหนีออกนอกประเทศโดยด่วนที่สุด กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย สถานการณ์ในกัมพูชาตอนนี้ต้องบอกว่าเดือดสุดๆ ภาพที่เห็นตามสื่อต่างๆ คือความโกลาหลวุ่นวาย คนเป็นพันๆไปออหน้าสถานทูต ทั้งจีน มาเลเซีย อินโดนีเซีย เวียดนาม ลาว เหมือนมีงานอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ
ไม่ใช่เลย นี่คือการประท้วงคือการเรียกร้องขอกลับบ้านเกิด
แต่คนพวกนี้ไม่ใช่แรงงานธรรมดา
ไม่ใช่เลย กลุ่มคนที่กำลังประท้วงนี่แหละ คือกลุ่มที่ต้องสงสัยว่าเป็นสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานมานานหลายปี
แล้วทำไมอยู่ๆถึงออกมาแสดงตัวกันแบบนี้ จากที่เคยซ่อนตัวอยู่เงียบ
เพราะตอนนี้พวกเขาร้อนรนเหมือนหนูติดจั่นเป้าหมายเดียวคือต้องออกจากกัมพูชาให้เร็วที่สุด ไม่สนวิธีการแล้ว
ๆ มันต้องมีอะไรเป็นตัวกระตุ้นแน่ๆ ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้รังแตก
มีชื่อเดียวเลย หลิวจงอี้
หลิวจงอี้ ใครกัน
ชัดเจนมากคือกวาดล้างให้สิ้นซาก แล้วเขาก็ประกาศกร้าวเลยนะ ว่าถ้าไม่ได้ตัวหัวหน้าใหญ่สุดกลับไป เขาเองก็จะไม่กลับปักกิ่ง
นี่มันยิ่งกว่าการส่งตำรวจมาช่วยงานธรรมดาแล้ว เหมือนจีนส่งผู้คุมกฎของตัวเองเข้ามาจัดการในประเทศอื่นเลย
ถูกต้อง แสดงว่าจีนคงทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ การมาของหลิวจงอี้ก็เลยเหมือนเสียงระฆังมรณะสำหรับแก๊งพวกนี้
พอที่ซ่อนไม่ปลอดภัยก็ต้องดิ้นรน
ใช่ สิ่งแรกที่ทำคือสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อขอความเห็นใจ พยายามเปลี่ยนตัวเองจากผู้ล่าให้กลายเป็นเหยื่อ
มีข้ออ้างอะไรบ้าง
มีหลักๆสองแบบ แบบแรกนี่คลาสสิกมาก บอกว่าเป็นแค่นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวผู้โชคร้าย
ใช่ เข้ามาเที่ยวดีๆ แต่โดนหลอกมาทำงาน ถูกกักขัง ยึดพาสปอร์ต วีซ่าขาด
ฟังดูมีช่องโหว่เยอะไปหน่อยไหม
อ่อนมาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับอีกกลุ่ม กลุ่มที่สองยอมรับว่าลักลอบเข้าเมืองมาผิดกฎหมาย
อ่ะฮะ อันนี้ยังจริงกว่าหน่อย
แต่ก็ยังอ้างว่าถูกหลอกอยู่ดี บอกว่ามีคนชวนมาทำงานแอดมินสบายๆ เงินเดือนสูงลิ่ว
แต่พอมาถึงก็โดนบังคับให้โทรหลอกคนอื่น
ใช่ คือพยายามสร้างภาพว่าเป็นเหยื่อซ้อนเหยื่ออีกที เป็นผู้กระทำผิดที่ไม่มีทางเลือก
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ เลยว่า ในคนเป็นพันเป็นหมื่นที่ออกมาโวยวายกันเนี่ย มีกี่คนที่เป็นเหยื่อจริง ๆ และกี่คนที่เป็นอาชญากรที่แค่หาทางหนี
พอที่ซ่อนไม่ปลอดภัย เส้นทางการหนีก็เลยโกลาหลไม่แพ้กัน
แล้วหนีไปทางไหนกันเป็นหลัก
มีสองสายหลักๆ สายแรกมุ่งหน้าไปทางตะวันออก ไปที่เมืองบาเวต
ชายแดนเวียดนาม
ใช่เลย ตรงนั้นเป็นเมืองชายแดนสำคัญ ตอนนี้คนหลายพันคนไปออรวมกันอยู่ตรงนั้น กลายเป็นภาวะคอขวด สร้างความตึงเครียดให้เจ้าหน้าที่ชายแดนของทั้งสองฝั่งมาก
เหมือนระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ
ส่วนอีกสายที่ไปต่อไม่ไหว ก็เลือกทางที่ดูจะปลอดภัยกว่า
คือไปสถานทูต
ใช่ กระจายตัวไปตามสถานทูตของชาติตัวเองในพนมเปญ หวังว่าการกดดันผ่านสื่อจะทำให้รัฐบาลตัวเองต้องยื่นมือเข้ามาช่วย
แล้วฝั่งเวียดนามเขารับมือยังไงกับคลื่นคนที่ทะลักไปที่ชายแดน
ช่วงแรกก็ยังพออลุ่มอล่วย ใครมีเอกสารครบก็ให้ข้ามได้
แต่ตอนนี้คงไม่แล้ว
ไม่แล้ว พอจำนวนคนมันเพิ่มแบบผิดสังเกต จากร้อยเป็นพันในเวลาสั้นๆ เขาก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การเดินทางปกติ
มันคือการอพยพหนีตาย
ถูกต้อง ท่าทีของเวียดนามเลยเปลี่ยนไปเลย
หมายความว่าประตูปิดตายแล้ว
แทบจะปิดตายเลย ตอนนี้ตรวจสอบเข้มงวดขึ้นเป็นทวีคูณ ตั้งด่านเพิ่ม ซักประวัติละเอียด เพราะเวียดนามมองว่าการปล่อยคนกลุ่มนี้เข้าประเทศ ก็เหมือนนำเข้าปัญหาอาชญากรรมเข้ามาด้วย
แล้วในความโกลาหลทั้งหมดนี้ คนไทยล่ะ สถานการณ์เป็นยังไง
สถานการณ์ของคนไทยน่าเป็นห่วงแล้วก็ซับซ้อนกว่าชาติอื่นมาก
เพราะว่า
เพราะสถานทูตไทยในกัมพูชาปิดทำการไปนานแล้ว
อ้าว จริงสิ ปิดไปตั้งแต่ช่วงที่มีความขัดแย้งกัน
นั่นแหละ คนไทยที่ติดอยู่ในนั้นเลยไม่มีที่พึ่งอย่างเป็นทางการ ไม่มีหน่วยงานให้วิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือได้โดยตรง
เท่ากับว่าถูกตัดขาดเลย ไม่มีทางออกที่เป็นทางการ
ไม่มีเลยทางเลือกของพวกเขามีจำกัดแล้วก็อันตรายมาก
เช่น
ก็ต้องหาทางกลับผ่านช่องทางธรรมชาติ ซึ่งเสี่ยงทุกรูปแบบ หรือไม่ก็ลักลอบข้ามไปประเทศที่ 3 อย่างลาวก่อน แล้วค่อยหาทางกลับเข้าไทย
ซึ่งก็เสี่ยงไม่ต่างกัน
เป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังจริง ๆ
วิกฤตครั้งนี้มันสั่นสะเทือนรุนแรงมากนะ ไม่ใช่แค่ในกลุ่มสแกมเมอร์ แต่มันส่งผลไปทั้งสังคมกัมพูชาเลย ปฏิกิริยาของชาวเขมรเองเป็นยังไงบ้าง ที่จู่ๆประเทศตัวเองก็ถูกตีตราว่าเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไปแล้ว
ชาวเขมรจำนวนมากกำลังช็อกและสับสน คือเพิ่งจะรู้ว่าใต้พรมที่เหยียบอยู่ทุกวันมันเต็มไปด้วยเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่
ทั้งที่ก่อนหน้านี้รัฐบาลบอกว่าไม่มี
ใช่ รัฐบาลยืนกรานมาตลอดว่าไม่มีเรื่องแบบนี้ ความจริงที่ถูกเปิดโผงด้วยสื่อต่างชาติกับรัฐบาลจีนมาเลยเหมือนการถูกตบหน้าอย่างแรง
ภาพลักษณ์ประเทศพังพินาศในพริบตา
ใช่ สื่อทั่วโลกประโคมข่าวไม่หยุด ตอนนี้คำว่ากัมพูชากับสแกมเมอร์แทบจะแยกกันไม่ออกแล้ว
มันสร้างความอับอายและความโกรธแค้นให้คนในชาติแน่นอน
ไม่ใช่แค่อับอายนะ ยังสร้างความหวาดระแวงให้ประเทศเพื่อนบ้านด้วย ทุกชาติตั้งคำถามเดียวกันว่าทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงดูเหมือนจะปล่อยให้คนเหล่านี้หนีออกไปได้
ทำไมไม่จับกุมดำเนินคดีให้สิ้นซาก
ใช่ การปล่อยให้อาชญากรทะลักข้ามแดน ก็ไม่ต่างอะไรกับการผลักปัญหาไปให้ประเทศอื่น
พอเราไปดูความคิดเห็นของชาวเขมรในโลกออนไลน์ มันสะท้อนความรู้สึกที่ซับซ้อนมาก
ไม่ใช่แค่ความโกรธมันมีหลายมิติปนอยู่
มีธีมหลักๆ เลยใช่ไหม
ใช่ ทีมแรกที่ชัดสุดคือการปกป้องภาพลักษณ์ของชาติ และการโยนความผิดให้คนนอก มีความเห็นที่บอกว่า พวกนี้ทำให้ประเทศกัมพูชาดูแย่ในสายตาชาวโลกกลับไปได้ก็ดี
ซึ่งมันก็พัฒนาไปจนถึงขั้นสุดโต่ง
ใช่ไปจนถึงความเห็นที่บอกว่าสิ่งนี้พิสูจน์แล้วว่าแก๊งสแกมเมอร์ทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติ ทั้งจีน อินโดนีเซีย อินเดีย มาเลเซีย ไทย และเวียดนาม ไม่มีคนเขมรเกี่ยวข้องเลยแม้แต่คนเดียว
คือการปฏิเสธความรับผิดชอบโดยสิ้นเชิงเลย
เป็นการลากเส้นแบ่งชัดเจนว่านี่คือปัญหาของคนนอก คนเขมรเป็นแค่ผู้ถูกกระทำ มันเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีอีกธีมที่สวนทางกัน
คืออะไร
คือความไม่ไว้วางใจในรัฐบาลของตัวเอง มีความเห็นที่ตั้งคำถามว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ทำไมรัฐบาลกัมพูชาไม่ออกมาบอก แต่กลับมีแต่สื่อต่างชาติที่เผยแพร่
ความเห็นนี้ทรงพลังมาก มันแสดงให้เห็นรอยร้าวลึกๆ ระหว่างประชาชนกับรัฐบาล
ไม่ใช่แค่โกรธสแกมเมอร์ แต่โกรธรัฐบาลตัวเองด้วยที่รู้สึกว่าถูกปกปิดความจริง
เหมือนกับว่า พวกคุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ซึ่งมันก็ไปเชื่อมโยงกับธีมที่ 3
เสียงเรียกร้องความยุติธรรม
ถูกต้อง มีความเห็นหนึ่งพูดตรงๆเลยว่า สถานทูตไม่ควรช่วยเหลือคนทำผิดกฎหมาย ควรปล่อยให้ถูกจับไป นี่คือเสียงของคนที่ไม่ต้องการเห็นการช่วยเหลืออาชญากร ไม่ว่าพวกเขาจะอ้างว่าเป็นเหยื่อหรือไม่
การช่วยให้คนพวกนี้หนีกลับประเทศ ก็เหมือนสนับสนุนให้คนทำผิดลอยนวล
แต่3ธีมนี้มันก็ขัดแย้งกันเองอยู่นะ ปกป้องชาติ ไม่ไว้ใจรัฐ เรียกร้องความยุติธรรม
มันยังมีอีกมิติที่ซ่อนอยู่ คือมิติทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นความจริงที่น่าอากากระอ่วนใจที่สุด
ใช่เลย มันสะท้อนออกมาในความเห็นที่ว่านักธุรกิจจีนบางส่วนที่หนีออกไปเป็นเจ้าของกิจการในกัมพูชา หากพวกเขาไปหมด แล้วใครจะจ่ายเงินเดือนให้ลูกจ้างชาวเขมร
ความเห็นนี้คือการยอมรับความจริงที่เจ็บปวด
ว่าเศรษฐกิจท้องถิ่นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะเมืองอย่างสีหนุวิลหรือปอยเปต มันต้องพึ่งพาทุนจีนพวกนี้
ไม่ว่าเงินทุนนั้นจะมาจากธุรกิจสีขาว สีเทา หรือสีดำ
นี่คือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริง
ด้านหนึ่งก็อยากจะกวาดล้างสิ่งเลวร้ายออกไป แต่อีกด้านก็กังวลว่าปากท้องของตัวเองจะได้รับผลกระทบ
ใช่ เมื่อนายทุนจีนหนีไป โรงแรม ร้านอาหาร คาสิโนก็อาจจะต้องปิดตัวลง
เป็นความซับซ้อนที่มองแบบขาวดำตัดสินไม่ได้
และเมื่อความรู้สึกทั้งหมดนี้มันปะปนกัน ทั้งความอับอาย ความโกรธ ความไม่ไว้ใจ ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจ มันก็นำไปสู่ธีมสุดท้ายที่อันตรายที่สุด
คือความโกรธแค้นและความหวาดระแวงโดยรวม
มันแสดงออกราวชัดเจนในความเห็นที่เจ็บแสบมาก ความเห็นหนึ่งที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์จริงหรือไม่ แต่ทำไมไปที่ไหนก็ทิ้งแต่ขยะเกลื่อนกลาด บางคนถึงกับยืนปัสสาวะข้างกำแพง ซึมซับนิสัยคนเขมรไปเต็มๆ
ประโยคสุดท้ายนี่มันสะท้อนความดูถูกทั้งคนนอก และวิจารณ์คนในชาติเดียวกันเองไปพร้อมๆกันเลยนะ
ใช่ มันคือความขยะแขยงต่อพฤติกรรมที่มองว่าต่ำทราม
แล้วมันก็ไปสุดทางที่ความเห็นสุดท้ายที่ตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมอยู่ดีๆถึงแห่ออกมาพร้อมกัน หรือว่าชาวต่างชาติทั้งหมดที่เห็นในกัมพูชาคือสแกมเมอร์
นี่คือจุดเริ่มต้นของความหวาดระแวงในสังคมแล้ว
เมื่อความไว้เนื้อเชื่อใจมันพังทลายลง ทุกคนที่เป็นคนต่างชาติก็อาจถูกมองด้วยสายตาที่เคลือบแคลงสงสัยไปหมด
กลายเป็นว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่คนเขมรอาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอาชญากรรมนี้ก็ได้
จากเหตุการณ์เดียวมันลุกลามบานปลายไปสู่การตั้งคำถามต่อทุกสิ่ง ทั้งตัวตนของชาติ ความสามารถของรัฐบาล
นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกัมพูชา ที่พวกเขาจะต้องเลือกว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง
สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปคือ ท่าทีของรัฐบาลกัมพูชา พวกเขาจะร่วมมือกับจีนเต็มที่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ หรือจะพยายามจำกัดขอบเขตการทำงานของหลิวจงอี้ เพื่อปกป้องผลประโยชน์บางกลุ่ม
การตัดสินใจนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของกัมพูชาในอีกหลายปีข้างหน้าเลย khuihaifang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม ฝากติดตามช่องไม่พลาดความคิดดีๆ